ในช่วงต้นของเส้นทาง คุณอาจต้องใช้พลังมาก ต้องขยับเยอะ ต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องฝืนเพื่อตั้งต้นคลื่นให้ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าคุณทำถูกทาง ถ้าคุณรักษาพลังไว้ได้ดี ถ้าคุณไม่ปล่อยให้แรงแรกหายไป คุณจะพบว่า คลื่นของคุณเริ่มขยับเอง พลังของคุณเริ่มพาโลกขยับโดยที่คุณแทบไม่ต้องออกแรงเหมือนเดิม และนี่แหละคือจุดเปลี่ยน จุดที่นักรบผู้รักษาพลังมาได้ถึงสนามพลังที่มั่นคง ที่ผ่านมา คุณอาจเคยเชื่อว่า ความสำเร็จต้องแลกกับความเหนื่อย คุณอาจเคยรู้สึกว่าถ้าอยากได้อะไรต้องทำมากขึ้น ถ้าฝันยังไม่สำเร็จต้องเร่ง ต้องรีบ ต้องผลักทุกอย่าง ถ้าวันไหนไม่เหนื่อยแปลว่าคุณยังไม่พอ แต่วันนี้คุณจะรู้ว่าพลังของคุณไม่ได้อยู่ที่การขยับมากขึ้น แต่อยู่ที่การขยับถูกจังหวะและมั่นคงต่างหาก เพราะพลังที่แท้ไม่ต้องผลักตลอดเวลา คลื่นที่แท้ไม่ต้องออกแรงทุกครั้งที่อยากให้ขยับ และชีวิตที่แท้จะเคลื่อนเองเมื่อพลังในตัวคุณแน่นพอ วันนี้คุณเดินทางมาไกลพอแล้วเพื่อจะได้หยุดฝืน และเริ่มปล่อยให้พลังที่คุณสร้างมาเคลื่อนต่อแทนคุณ วันที่ 39 สนามพลังที่มั่นคง เมื่อคลื่นของคุณเริ่มเคลื่อนต่อเองโดยไม่ต้องออกแรง สนามพลังแน่นคือพลังที่ไม่ต้องเร่งอีกต่อไป ให้พวกเราลองนึกถึงน้ำที่ไหล ช่วงแรกมันอาจต้องพยายามหลุดจากที่เดิม มันต้องหาเส้นทางของตัวเอง แต่เมื่อมันไหลได้ต่อเนื่องพอ มันไม่ต้องเร่งอีก มันไม่ต้องแรงมากอีก มันจะไหลเองและพาทุกอย่างไปในทางที่มันต้องไป พลังของคุณก็เช่นกันค่ะ ถ้าคุณมั่นคงพอ ถ้าคุณแน่นพอ ถ้าคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก โลกจะขยับให้คุณ เป้าหมายจะเดินเข้ามาหาคุณ และคลื่นที่คุณสร้างมาจะเริ่มขยายต่อเอง นักรบในสนามพลังของตัวเองที่มีลักษณะแบบนี้ ให้สังเกตนะคะ พวกเขาจะไม่วอกแวก พวกเขาจะไม่ลังเล พวกเขาไม่ต้องรีบ พวกเขาไม่ต้องคุมทุกอย่าง แต่เขาอยู่กับพลัง และให้พลังนั้นสร้างทางให้เขาเอง มาดูเทคนิค 3 เทคนิคยุทธวิธีของนักรบที่มั่นคง ปล่อยพลังให้ไหลโดยไม่หลุดจากสนามค่ะ เทคนิคที่ 1 ยืนมั่นในตำแหน่ง ไม่เปลี่ยนเป้าหมายกลางทาง นักรบที่มั่นคง รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน และเขาจะไม่ขยับเพราะแรงลม วิธีการฝึกก่อนทำสิ่งใดในแต่ละวัน ให้ลองถามตัวเองก่อนค่ะ นี่ใช่ทางของฉันไหม นี่พาฉันไปอย่างเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ไหม ถ้าใช่ให้ทำต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ให้ปล่อยไปโดยไม่ลังเล พลังจะไม่หลุดถ้าคุณไม่เปลี่ยนทิศทางทุกครั้งที่โลกเปลี่ยน เทคนิคที่ 2 วางค่ายกล ใช้สิ่งรอบตัวเสริมพลังไม่ต้องสร้างใหม่ทุกครั้ง นักรบไม่ออกแรงสร้างใหม่เสมอ แต่รู้จักวางค่ายกลพลังไว้รอบตัว วิธีการฝึก ตั้งกิจกรรมหรือสิ่งแวดล้อมที่ช่วยเสริมพลังอัตโนมัติ เช่น ฟังเพลงเดิมที่ปลุกพลัง ใช้สถานที่เดิมที่ทำให้มีแรง อยู่กับคนที่เป็นเหมือนพันธมิตรเสริมใจ ค่ายกลที่ดีจะทำให้พลังของคุณฟื้นโดยไม่ต้องเร่งค่ะ เทคนิคที่ 3 ถอนดาบเฉพาะเมื่อจำเป็น อย่าฟาดฟันกับทุกเรื่อง พลังของคุณจะไหลเองถ้าคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้และเมื่อไหร่ควรปล่อย วิธีการฝึกนะคะ ในแต่ละวันให้เลือกเพียงหนึ่งเรื่องสำคัญที่เราจะเทพลังเต็ม ส่วนเรื่องอื่นๆ ขยับนิดเดียวก็พอค่ะ และถ้ามีเรื่องที่มากระทบให้ถามว่าต้องตอบโต้ไหม นักรบที่แท้จะไม่เปลืองแรงไปกับศึกที่ไม่สำคัญ สรุปยุทธวิธีนักรบ 3 วิธีค่ะ วิธีแรก ยึดมั่นในทิศตัวเอง ไม่หลุดจากเป้าหมายง่ายๆ วิธีที่ 2 ค่ะ วางค่ายกลพลัง เสริมพลังอัตโนมัติไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกวัน วิธีที่ 3 ถอนดาบเฉพาะศึกจำเป็น ประหยัดพลังใช้เฉพาะจุดที่สำคัญจริง จำไว้นะคะ นักรบที่มั่นคง ไม่ใช่คนที่ขยับเร็วที่สุด แต่คือคนที่รักษาสนามพลังของตัวเองไว้แน่นที่สุด และปล่อยให้คลื่นของเขาทำงานแทนเขา ตอนนี้คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก คุณไม่ต้องออกแรงทุกวัน และคุณไม่ต้องเช็คผลลัพธ์ทุกก้าวที่คุณเดิน เพราะพลังของคุณเริ่มเคลื่อนต่อเอง เริ่มพาชีวิตคุณไปในจังหวะที่เหมาะ และเริ่มสร้างผลกระทบโดยที่คุณไม่ต้องควบคุมอะไรอีก แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบ เพราะพลังที่มั่นคงของคุณจะเริ่มเปลี่ยนสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนใจคุณ แต่เปลี่ยนสนามที่คุณยืนอยู่ ให้กลายเป็นสนามใหม่ที่เหมาะกับตัวคุณจริงๆ และนั่นแหละคือการก้าวสู่การเป็นนักรบผู้เปลี่ยนสนาม คนที่ไม่ต้องหนีอีกต่อไป แต่ยืนอยู่ตรงไหนก็ทำให้ตรงนั้นเปลี่ยนได้ แล้วพบกันในวันที่ 40 นักรบผู้เปลี่ยนสนามเมื่อพลังของคุณเริ่มเปลี่ยนพื้นที่ที่คุณยืน เพราะคุณไม่ต้องย้ายสนามเพื่อให้พลังไหล แต่คุณจะเปลี่ยนสนามนั้นด้วยพลังที่คุณรักษามาอย่างมั่นคง